มาครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศพุ่นนะครับ นกกระสา นกน้อย ครับบรรยากาศหนองน้ำ ธรรมชาติครับ บึงทุ่งสร้างขอนแก่นครับ ชมบรรยากาศ สวยๆตอนเช้า ครับ เพิ่นน่ะเพิ่นใส่กุ้งดักกุ้งเพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็จะมายามแล้วเพิ่นก็เอาขึ้นไว้ ตอนแลงมาเพิ่นก็สิมาใส่เหยื่อใหม่ครับ ดักกุ้งครับ อันนั้นเป็นสะดุ้งใหญ่ครับ ครับเป็นสะดุ้งใหญ่ครับ เพิ่นใส่ไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ยามมั้งครับนั่นเอาลงแล้วนะ ครับเขาเอิ้นสะดุ้ง บรรยากาศรอบ หนองทุ่งสร้าง ครับอันนี้ก็สะดุ้งอีกหลังหนึ่ง อันนี้เป็นกุ้ง แนวดักกุ้งครับ ตอนเช้าเพิ่นเอาขึ้นยามแล้ว ตอนแลงเพิ่นยังเอามาลงครับ เป็นแนวดักกุ้งของ ชาวบ้านเพิ่นมา ครับเพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็สิเอาขึ้นห้อยไว้ มันจั่งบ่เปื่อยง่ายอะครับ แล้วก็ตากแดดก็กลิ่นคาวก็สิหายไปตอนแลงมาก็ มีแดดก็จะกลิ่นหอมก็ปลาก็จะหรือกุ้งก็จะเข้าดีนั่นแหละครับ ผมเป็นเด็กน้อยบ้านนอกผมก็เคยใส่คือกัน แต่ว่าผมน่ะใส่ไส้ ผู้เฒ่าสานไส้ให้ใส่ไส้ ไส้เป็นหลังเป็นหลังนะครับ ผู้เฒ่าเฮ็ดให้ก็ได้ใส่ครับ พอได้เยอะนะครับมื้อละ สองสามโลครับ พอได้กิน ครับบรรยากาศ สวยงามครับ ท้องฟ้า ครับ เป็นบรรยากาศที่ ยามเช้าๆอันนี้ก็ ต้นหญ้าคล้ายๆต้นไผ่ครับ อืม พุ่นนะครับปลาปลาบอนว่าซั่น แปลเป็นไทยบ่รู้เด้อครับรู้แต่ว่าปลาบอนพุ่นนะครับ ยามมื้อเช้าปลาก็จะบอนให้เห็นเยอะแยะครับ ปลาน้อยปลาใหญ่ เป็นธรรมชาติของ ยังพอให้เห็นครับมันเพราะว่ามันอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับถ้าอยู่ ในเมืองใหญ่ๆก็อาจจะหาเบิ่งยากแล้วอันนี้มันเป็นโซนทางนอกครับเป็นของจังหวัดขอนแก่นครับบึงทุ่งสร้าง ครับยังยังพอได้หาอยู่หากิน ครับ ยังพอได้หาอยู่หากินอยู่ บรรยากาศสวยๆพุ่นนะครับทางโซนพูนก็จะเป็นอัน อันทางโซนพูน ครับก็จะเป็นหม่องสวนสาธารณะที่ออกกำลังกายครับยามมื้อเช้า ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนมาออกกำลังกายตอนเช้า เต็มเลยครับเพราะพื้นที่มันโอ้หลาย หลายไร่อยู่ครับเป็นร้อยไร่พุ่นมั้งครับ พื้นที่ทุ่งสร้างครับกว้างครับกว้างยังยังปรับปรุงยังบ่แล้วหมดครับถ้าแล้วเบิดโอ้ยพี่น้องเอ๋ย ครับโซน แต่ละโซนแต่ละโซนที่เพิ่นยังบ่ปรับปรุงบ่แล้วนั่นก็ นะครับนกเจ้านกเจ้า ไปแล้วครับนกเจ้า นกเจ้าขาว ออกหากิน เป็น อันอันอันนั้นเขาเอิ้นเอิ้นนกแซวติครับมันดำๆตัวน้อยๆจับขม่ำแม่มนะครับนกแซวน้อยติ ครับ ก็จะหากิน มันเป็น ธรรมชาติเนาะครับก็ เพราะว่าที่เป็นนกเป็นหนูเป็นหยังก็หากินกันไปครับคนก็ยังหานกคนนี้ก็หากินคือกัน ครับ มื้อนี้บ่เห็นเรือยามด่าง ครับปกติที่มีเรือเพิ่นสิมายามด่างนี่ต่างหาก แต่ว่าขาวด่างเห็นอยู่เดะล่ะครับขาวๆอยู่กลางน้ำ สงสัยยังบ่ยาม มันก็หนาวเนาะก็สิบ่อยากลงน้ำซะตั่วคนน่ะ ครับ ครับเป็นบรรยากาศสวยๆร่มรื่นร่มรื่นครับ ท่านใด ที่ ครับ ป่าบอน บรรยากาศ อีเกิงกำลังขึ้นตะเวนครับพุ่นน่ะกำลัง ตอนนี้ยังว่านี่นั่นครับยังว่าเนี่ยหก เฮ้ยหกโมงกว่านิดๆครับอากาศยังดีอยู่ครับ ยังว่าได้นั่นปานใดครับ ครับผมอากาศดีๆพุ่นนะครับป่าบอน ป่าบอนปานแขดอกแกงหางพ่อแม่เอ้ยครับ ตัวใหญ่กับบอนใหญ่เลยเนาะ แห่พวกนี้เนาะ ครับ คลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศดีๆอย่างซี่ ไว้ส่ำนี้แหละครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ